ฮัลโหล นี่วันนี้เนี่ยนะคะจะเอาภาพห้องน้ำสาธารณะที่ฝรั่งเศสแบบจริงๆจะจะโจ้งๆนะคะ เพราะว่าเคยเมาส์มอยห้องน้ำฝรั่งเศสว่าแบบเออนะ เอ้ยทำไมมันไม่มีฝารองนั่งทำไมไม่มีที่รองก้นอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหก นี่ห้องน้ำสาธารณะแถวบ้านอีแม่เอง ไปดู ไปดู ไปดู
Run.
นั่นลูกน้อยหอยสังนะจ๊ะ นี่อ่ะดูห้องน้ำของคนทั่วไปก่อนนะคะ นี่เห็นไหม เออ มันไม่เน่าอะไรนะ เออ มันสะอาดเขาทำความสะอาดตลอด แต่เห็นไหมว่ามันไม่มีฝารองนั่งค่ะ นี่ แล้วนี่ ก็มีทิชชู่ไว้บริการนะคะ อ่ะ ต่อไปดูห้องน้ำของผู้พิการนะคะว่าเป็นอย่างที่อีแม่บอกหรือเปล่า ไปดูค่ะ โอ้ยลูกปิดประตู นี่ค่ะอ่ะเปิดพามเข้ามาปั๊บนี่ค่ะ นี่คือห้องน้ำของผู้พิการนะคะ หรือว่าคนแก่อะไรก็เข้าได้ เห็นไหมคะ ความห่างระหว่างโถส้วมถึงไอ้นี่ โอ้โห สูงเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ โถส้วมไม่มีที่รองตูดและไม่มีฝาปิดค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะนี่ มีที่เอาไว้เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะจ๊ะ จะได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนในป่านะ จะได้แบบอันนะ มีที่เปลี่ยนให้มันเป็นหลักเป็นแหล่ง ลูกจะขี้จะเยี่ยวก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ นี่แหละรีวิวเบาๆ เป็นน้ำจิ้มห้องน้ำสาธารณะนะคะ เพราะว่าก็มีหลายคนที่แบบถามมาโดยเฉพาะเพื่อนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะ เพราะว่าห้องน้ำที่ญี่ปุ่นน่ะ เราก็รู้กันว่ามันมาตรฐานสูงมาก คือแบบคิดละเอียดมากว่าอันนั้นหน้าหนาวที่รองก้นก็ต้องอุ่นหน่อยอะไรเงี้ย น้ำที่จะออกมาก็ต้องเป็นน้ำอุ่นระยะที่คนนั่งแล้วหยิบทิชชู่มันต้องเป็นระยะที่ได้ แต่ที่ฝรั่งเศส no ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น คือมันก็ไม่ได้ 100% ทุกที่เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ 99.9% ค่ะ ที่ห้องน้ำสาธารณะมันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วค่ะ เพราะว่าสะอาดบางที่นะคะ อย่าให้เศษ แต่ที่นี่นี่คือแบบโอเค สะอาดเลย เพราะว่าเขามาทำความสะอาดตลอดเวลา แต่ก็อย่างที่บอกว่าอันนะ ไม่มีที่ปิดฝาโถส้วม ไม่มีที่รองก้นค่ะ มาอยู่ฝรั่งเศสนะคะ สาวๆท่านไหนที่มาอยู่ฝรั่งเศสนะคะ ฝึกโยคะไว้ค่ะ ฝึกทำสควอตไว้ให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรง
Lengthening your spine, reaching your hips back.
เคยไปเช็คในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน แล้วก็เคยไปถามเข้ามาเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมที่ฝรั่งเศสมันถึงไม่มีแบบทั้งฝารองนั่งแล้วก็ฝาปิดใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า อันนะเพื่อความรวดเร็วในการทำความสะอาดและทำให้ทำความสะอาดง่าย แต่แบบเอ้ย คิดถึงคนใช้หน่อยไหม เพราะว่าแบบ ถึงแม้ไม่มีฝาขอที่รองหน่อย ขอที่รองหน่อย เพราะแบบเวลานั่งบนโถส้วมแล้วแบบไม่มีที่รองอะ เอาจริงแบบรู้สึกแปลกๆมาก รู้สึกแบบ มันขาดอะไรไปในชีวิตแต่แบบ ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เสียใจอะทำไมไม่มีอะไรก็อันนะอยู่ไปอยู่มามันก็ชินนะคะเดี๋ยวนี้คือเวลาเข้าห้องน้ำที่ฝรั่งเศสก็ไม่ใช่เดี๋ยวนี้หรอกเป็นมานานแล้วตั้งแต่อยู่เมืองไทยแหละเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะไม่ว่าจะเป็นที่ห้างหรือที่ไหนเนี่ยจะพกแบบแอลกอฮอล์ค่ะที่เป็นแบบสเปรย์อะแล้วก็ฉีดสเปรย์ปึ๊บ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 แล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดถึงจะนั่งอีกทีนึงอันนะมันพอมาอยู่ฝรั่งเศสปั๊บก็ใช้แบบเหมือนเดิมและยิ่งพอมีโควิดแบบเนี้ยยิ่งเช็ดหนักเข้าไปกว่าเดิมคือเช็ดตั้งแต่ประตู ใหญ่แล้วก็ประตูเล็กในห้องน้ำแล้วก็เช็ดห้องน้ำโถส้วม <laughs> คือตลกมากเคยมีเพื่อนมาเป็นเพื่อนคนไทยนะคะมาเยี่ยมที่ฝรั่งเศสนี่แหละแล้วก็ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่กันนางไม่ยอมเข้าห้องน้ำห้องอื่นนางจะเข้าตามหลังอีแม่เพราะว่านางบอกว่าสะอาดมั่นใจได้เพราะอีแม่เช็ดบ้าเช็ดบ้าบอเช็ดเลยนักหนาเช็ดคือเช็ดเหมือนโคตรพ่อโคตรแม่ผลิตแอลกอฮอล์อะค่ะคือแบบอันนะแอลกอฮอล์เยอะมากที่บ้านคือมีเยอะตั้งแต่ก่อนโควิดพอช่วงโควิดก็เลยไม่เดือดร้อนใครก็จะแบบหาซื้อแอลกอฮอล์ไม่ได้อีแม่มีเป็นลิตรแต่ขอออกตัวไว้ก่อนว่าห้องน้ำที่ฝรั่งเศสนะห้องน้ำสาธารณะเนี่ยส่วนใหญ่อะนะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้างนู่นนี่นั่นในโรงแรมนะคะก็เป็นห้องน้ำดีค่ะคือสะอาดและบางห้างนะคะถึงขั้นมีน้ำอุ่นให้ด้วยแต่เรื่องที่ฉีดตูดนี่คือแบบหาได้น้อยมากน้อยมากจริงๆเคยไปเที่ยวอิตาลีแล้วไปเจอที่ฉีดตูดเฮ้ยแบบดีใจ มีความรู้สึกเฮ้ยฉันกลับมาเมืองไทยฉันกลับมาประเทศดินแดนสยามดินแดนแห่งที่ฉีดก้นรู้สึกแบบ home sweet home มากจริงๆเนี่ยผู้หญิงกับการเข้าห้องน้ำสำคัญมากคือที่เมืองไทยเราไปไหนมาไหนเนี่ยเจอห้องน้ำยองๆเหลาก็จริง แต่เราสามารถไปขอเข้าห้องน้ำตามร้านอาหารอะไรได้นะคะอันนี้คือสมัยนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะแต่ว่าสมัยอีแม่สาวๆคือแบบสามารถทำแบบนั้นได้แต่ที่ฝรั่งเศสไม่นะจ๊ะ แต่เข้าห้องน้ำที่นี่อย่างน้อยกาแฟหนึ่งแก้วต้องได้ เวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ถ้าเป็นในเมืองอะค่ะ ก็จะมองหา KFC หรือ McDonald's หรือ Burger King นะคะ เพราะว่าห้องน้ำพวกนี้เนี่ย มันจะมีรหัส ถึงแม้ว่าบางทีมันก็ยอมรับเลยว่ามันสกปรกแหละ เพราะว่าคนเข้าเยอะ บางทีเนี่ยไปซื้อไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถขอรหัสเข้าห้องน้ำได้ หรือบางทีก็แบบแอบแอบไปขอคนฝรั่งเศสนั่นแหละ ที่เป็นลูกค้าของร้านนั่นแหละก็บอก เออเธอ ขอรหัสเข้าห้องน้ำหน่อยสิอะไรอย่างงี้ พอได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ โอเคนี่แหละค่ะ เป็นรีวิวจิกกัดจิกกัดเรื่องห้องน้ำนิดนึงนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และดามดานิกาค่ะ คือพานางมาเล่น แล้วก็กดดิ่ง ring ring นะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วลูก สำลักน้ำลูกแม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเฮ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วลูก อ่ะ บ๊ายบาย